อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cities Skylines นะโดยที่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยสำหรับมือใหม่นะเริ่มต้นยังไงไม่ให้แบบเมืองล่มจมหรือเงินติดลบนะซึ่งตอนที่ผมเล่นแรกๆเลยก็คือว่าโหเงินติดลบหนักมากบางทีก็ติดลบเป็นแสนเป็นล้านนะตอนปล่อยทิ้งไว้โอเคมาเกมนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เกมเอ่อด่านที่ผมจะเล่นก็ไม่มี mod ไม่มีอะไรนะครับแบบเป็นการเหมือนดาวน์โหลดเล่นมาแล้วเล่นสดๆเลยนะเอาเป็นแผนที่แรกแล้วกันนะครับผมชื่อก็เอาเป็นชื่อช่องของผมแล้วกันนะ GKiTz Town นะครับ โอเค Town เขียนนี้ป่าวะ ดับเบิลยู เอ็น อ่า Start เกมนี้ผมว่ามันก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่แบบ เออสนุกเล่นแล้วเพลินหูเพลินตาดีนะ มา แผนที่ที่เราเลือกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออแบบมันเป็นแผนที่แรกเลยอะจริง อันนี้ก็เอ่ออะไรเนี่ย อ๋อจะเป็นเหมือนนกนะ โอเค มา เริ่มต้นเราก็จะได้มาเป็นเอ่อถนนคู่อย่างนี้ก็ให้เราเนี่ยทำการสร้างถนนไปเลยนะ ถนนที่ผมจะเริ่มตอนแรกก็จะไม่ต้องไปไกลมากนะทุกคน เอาเป็นประมาณนี้ก็พอนะ โอเค อ่ะ ไปอีกนิดนึง เพราะว่ายิ่งถนนแบบมันเอ่อสร้างเยอะเนี่ยก็จะทำให้เหมือนการกินภาษีหรือว่าการแบบบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้มันจะที่จะค่อนข้างเยอะนะทุกคน อ่ะ ผมก็จะเอาประมาณนี้ไปก่อน เริ่มต้นเมือง จากนั้นก็เป็นถนนทราย เป็นถนนดินนะทุกคน อืม อ่ะ ไม่ต้องสร้างอะไรเยอะ ประมาณนี้ มันก็เหลี่ยมๆดีนะ <laughs> โอเค สองฝั่ง อ่ะ เริ่มต้นเอาแค่นี้พอ การรถติด อันนี้ก็ต่อยอดขึ้นไปนิดนึง เผื่อเราจะต่อยอดในอนาคตนะ อ่ะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ผมจะเอาเป็นเอ่อโซนพักอาศัยละกันนะครับทุกคน แล้วฝั่งนี้ก็จะเอาเป็นแบบโซนโรงงานนะ เวลา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ก็เดี๋ยว ฝั่งนี้ผมจะเอาเป็นโซนโรงงาน เออ แล้วฝั่งนี้ผมจะเอาเป็นโซนบ้านพักอาศัยนะครับ เวลารถมันเข้ามาเนี่ย ผมก็ลืมปรับนะว่าถ้าสมมติเล่นเป็นแบบคนไทยอะรถมันจะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแบบยุโรปรถมันก็อยู่ฝั่งขวานะ ก็ให้รถบรรทุกเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะเจอโรงงานเลยนะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปอ้อมเพื่อที่จะมาฝั่งบ้านพักอาศัยฝั่งนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็ทำเป็น เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้น อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เป็นเมืองที่เล็กๆนะครับ อ่า จากนั้นก็ มาทำโซนบ้านพักอาศัยกัน อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนโรงงานไปเลยครับ เบื้องต้นโรงงานก็ยังไม่ต้องเยอะมาก อ่ะ พอเรามีโซนบ้านพักอาศัยแล้วอ่ะ ความจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟฟ้าของเมืองเนี่ย มันก็มีใช่ไหม ผมก็จะขอเป็น อ่า กังหันลมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นการแบบสร้างลมที่ค่อนข้างง่ายนะทุกคน เออ เอ้ย ไม่ใช่สร้างลมที่ค่อนข้างง่ายดิ ผมเบลอละ มันก็จะเป็นการแบบสร้างกระแสไฟฟ้าขนาด เอ่อ เจ็ดเมกะวัตต์นะครับ ก็ไม่ใช่ถึงกับเยอะมาก ถึงกับโรงถ่านนะ แต่โรงถ่านก็ การกินภาษีแบบการค่าบำรุงรักษาอะไรมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ โอเค เมื่อเราซื้อ เอ่อ ไม่ใช่ซื้อสิ เมื่อเราแบบเอากังหันลมมาแล้วเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ เลือกทำเลที่ลมมันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอะ แบบลมพัดแรงอะนะ เออ ก็ให้เลือกไปที่ตรงฟ้าๆประมาณนี้นะเนี่ย มันจะมีบอกตรงคำว่า เจ็ดเมกะวัตต์นะครับ ก็ประมาณ หกพัน บาทนะ ผมจะเอาตั้งไว้ตรงนี้สักสองอันแล้วกัน อ่า ตรงนี้ก็อาจจะได้พลังงานไฟฟ้าที่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เมื่อมีไฟฟ้าแล้ว อ่ะ มันก็ต้องมีเสาไฟฟ้าใช่ปะ ก็ เอายังไงดี อ่ะ เอามาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วแต่การออกแบบเมืองของใครนะครับผม ผมก็ จะทำไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ตรงนี้ขาดกระแสไฟฟ้า แค่นี้พอ จริงๆอันนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องสร้างเยอะขนาดนี้นะ แค่ต่อมา อ่า ใส่ในพื้นที่ที่ผู้คนอยู่อาศัยหรือ พื้นที่เมืองอ่ะ เออ กระแสไฟฟ้าก็จะทั่วถึงกันนะ ต่อมามาถึงที่ อ่า การสร้างโรงงานน้ำ โรงงานน้ำเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ เอ่อ สามารถวางได้นะทุกคน วางแล้วก็ต่อท่อต่ออะไรก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองนะ ก็ให้สร้างที่เครื่องสูบน้ำขึ้นมาก็พอ เมื่อเราสร้างเครื่องสูบน้ำเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ ดูทิศทางการไหลของน้ำด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าอย่างเช่นเราสร้างเครื่องสูบน้ำ ผมจะขอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะหัวนะ แล้วพอ เอ่อ มีเครื่องสูบน้ำก็ต้องมีเครื่องระบายน้ำ เครื่องระบายน้ำก็อยู่ประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่า เพราะว่าเนื่องจากถ้าเอาเครื่องระบายน้ำเนี่ยมาอยู่เหนือ เหนือเครื่องสูบน้ำตรงนี้ใช่ไหม เวลามันระบายน้ำเสียออกมาเนี่ย น้ำดีเนี่ยก็จะถูกสูบรวมกับน้ำเสียรวมกันไปด้วย แล้วก็คนในเมืองเนี่ยก็จะป่วยกันนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็มีสองเครื่องแล้วใช่เปล่า เราก็ทำการต่อท่อไปเลย อ่ะ ต่อยาว อ่ะ ควบคุมพอ เมื่อเราเอ่อต่อท่ออะไรเรียบร้อย เครื่องปั่นไฟ เอ้ยไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นน้ำก็ต้องมีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมทุกคน เราก็ เอ่อกำหนดขอบเขตของมันนะ ตรงนี้สีน้ำเงินก็จะเป็นเอ่อแหล่งไฟฟ้า โอเค ตอนนี้โรงงานน้ำเราก็มีกระแสไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ เอ่อตรง ตรงนี้ก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้านะ อืม แต่ว่าเนื่องจากที่ตรงพื้นที่เมืองเนี่ย มันยังไม่มีเอ่อผู้คนอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อเอาผู้คนอาศัยใส่ลงไปเลยนะทุกคน เอ่อ เมื่อคนอยู่เยอะเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าไงนะ เฮ้ย ตรงนี้เราไม่เอาดิ เอาถึงประมาณตรง อ่ะ แค่นี้พอ เมื่อมีคนอยู่อาศัยเนี่ย จากนั้นก็มันจะมีการเกิดพลังงานไฟฟ้านะครับ เพื่อที่ครอบคลุมทั้งเมืองเลยนะ โอเค เราจะมาลองเริ่มเกมกันดู อ่ะ ผมจะเริ่มเป็นสปีดสุดเลยนะครับ ตอนนี้เมืองของเราก็อยู่ที่ประมาณ อ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้มันบังนะทุกคน อ่ะ อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะ เหลือแค่นี้ เงินก็กำลังติดลบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เราก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันมากนะ อ่า ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองของเราเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ประชากรก็กำลังอยู่ในเกณฑ์ happy นะ ตอนนี้โรงงานโรงแรกของเรามาแล้ว อ่ะ โรงที่สองกำลังตามมาแต่ว่าก็ขาดไฟฟ้าอยู่นะ ขาดไฟฟ้า พื้นที่ไฟฟ้าอยู่ประมาณตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเมื่อ อืม โรงงานตรงนี้ไปด้วยแล้วกันนะ จะได้แบบควบคุมไฟฟ้านะทุกคน อ่า โรงงานขาดไฟฟ้า โอเค ตอนนี้มีคนสร้างโรงงานขึ้นมาละ ไม่น่าถึง เดี๋ยวผมต่อให้ จะได้มีไฟฟ้า อ่ะ ความต้องการของไฟฟ้าก็หายไปแล้วนะครับทุกคน นี่นะ ไฟฟ้าเวลาแบบทุกคนสร้างเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็นสีฟ้าประมาณนี้นะ เห็นไหม เออ เนี่ย เมื่อเรายิ่งสร้างบ้านเมืองเนี่ย ขอบเขตการใช้ไฟฟ้ามันก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้ เอ่อ เราสามารถดูค่าสแตทหรือค่าต่างๆของเมืองในที่มุมซ้ายบนนะ ก็เรามีไฟฟ้าเราก็ดูนะครับ ตอนนี้ไฟฟ้าของเราก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ น้ำเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดี ความ happy ของคนก็ อ่า medium แล้วกันนะครับผม อ่า รถก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ พื้นที่สีเขียว เกมนี้ตอนต้นเกมเนี่ยผมก็แนะนำให้ว่าแบบทุกคนเนี่ย เอ่อ ใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งสร้างอะไรเยอะ เอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะทุกคน เออ แต่ว่าถ้าเมืองมันมืดๆอย่างเงี้ย เราก็ค่อยเอาไว้อัปเกรดถนนในโอกาสข้างหน้านะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะ เออ เริ่มเริ่มดีละ เริ่มดีละ อ่า อันนี้ก็สัญลักษณ์นี้หมายถึงว่า เอ่อ โรงงานนี้กำลังขาดคนงานนะครับ เพราะ เพราะว่าให้ อ่า ให้เราเนี่ยอ้าวเป็นเมืองขนาดเล็กแล้วนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลิกเอ่อสร้างไม่ต้องทำอะไรอะจริง เพราะว่าความต้องการของประชากรของเราอะมันจะดูที่เขตล่างตรงนี้นะครับ ก็คือสีเขียว อ่า สีเขียวก็คือบ้านคน สีน้ำเงินที่สูงๆนี้ก็คือความต้องการของย่านการค้านั่นเองนะ ส่วนฝั่งนี้สีออกส้มๆก็จะเป็นความต้องการของโรงงานนั่นเองนะครับ ตอนนี้ของเราคือความต้องการย่านการค้าค่อนข้างที่สูงมากเลยนะทุกคน เราก็ต้องสร้างย่านการค้าไว้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมจะสร้างถนนตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เวลาแบบพวกเอ่อผู้คนจะไปทำงานในโรงงานเนี่ย จะได้ไม่ต้องอ้อมไปในเส้นเดียวทำให้รถติดในอนาคตนะ จริงๆผังเมืองอย่างนี้ผมก็ แล้วแต่คนนะ ผมว่า เพราะว่าผมก็สร้างมาแบบเบื้องต้นไว้ก่อนนะ อืม เป็นประมาณนี้ เพื่อแบบเอ่อรถฝั่งไหนมาก็จะได้เลี้ยวเข้าหมู่บ้านไปเลยนะ เผื่อแบบบางคนยังไม่อยากอ้อมไกลนะทุกคน อ่า ย่านการค้าก็ความต้องการเริ่มละ อ่ะ เร่งสปีดหน่อย ตอนนี้เงินของเราก็อยู่ที่ประมาณบวกห้าร้อยกว่านะ ก็กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ เมืองก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะต่อเติมอีกนิดหน่อยนะทุกคน ตอนนี้เราต้องการถังขยะเพิ่ม ถังขยะสำหรับเมือง โอเค ถ้าสร้างตรงนี้เนี่ย ขอบเขตมลพิษมันก็จะที่ค่อนข้างสูงนะครับทุกคน เห็นไหม เขตสีม่วงๆ เราก็จะทำการสร้าง เอ่อ ไกลๆแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะไปสร้างถังขยะ โอเค เราก็มาอยู่กันในสถานีพยาบาลนะ <laughs> จะพูดเป็นสถานีตำรวจนะ โอเค มาอยู่กันที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเราก็เอาเป็นเส้นนี้แล้วกันนะครับ ครอบคลุมดี สร้างไปเลย มีโรงพยาบาลก็ต้องมีห้องสมุด แต่ว่าห้องสมุดเนี่ย ก็จะทำให้แบบ เขาเรียกว่าไงอะ ความรู้ของประชากรในเมืองเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม แล้วก็เมืองก็จะทำให้แบบมีการเติบโต อัปเกรดบ้านเรือนได้เป็นเลเวลหนึ่ง สอง สามนะ ผมก็จะเอาเป็น เอ่อ ตรงนี้ยังไม่จำเป็นนะทุกคน เดี๋ยวผมสร้างถนนมาเพิ่มหน่อยนึงดีกว่า สร้างมาเพื่อที่จะ เอ่อ เอาโรงขยะไปทิ้งไกลๆด้วยนะครับผม ขยะก็ตรงนั้นเป็นเขตน้ำเสียใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ประมาณโซนแถวนี้แล้วกัน อันนี้ก็ ขึ้นไป อ่ะ โรงขยะ ไว้ประมาณตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตที่เราทิ้งน้ำเสียนะ ก็ไม่น่าจะมีเหตุเกิดกระทบมาก โอเค พื้นที่ก็ครอบคลุมนะทุกคน สัญลักษณ์โรงงานอย่างนี้คือ ก็คือโรงงานนี้กำลังต้องการคนอย่างมากนะฮะ เราก็ต้องทำการสร้างบ้านเรือนเพิ่มนะครับผม อ่า สร้างบ้านเรือนเพิ่ม เพราะว่าคนเราในมุมเขียวข้างล่าง มันต้องการบ้านมากขึ้นนะ แล้วก็เป็นประมาณนี้ เมื่อเรายิ่งสร้างบ้านเนี่ย เราก็ต้องดูให้กราฟมัน balance กันด้วยนะครับ ว่ากราฟไอ้ข้างล่างเนี่ยมัน balance กันไหม ถ้ามีอะไรต้องการเราก็ต้องสร้างอันนั้นนะครับ เพื่อที่จะรักษาสภาวะเศรษฐกิจเงินให้มันบวกแบบนี้นะ อ่า อ่ะ เมื่อกี้เราสร้างถังขยะไปแล้ว โอเค อ่ะ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาเราสร้างอะไรเนี่ย เอ่อ ลดการทำงานของมันก็จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดเป็นสถานีพยาบาลก็คือเราจะเห็นเป็นรถสีม่วงๆเนี่ยในการวิ่งไปวิ่งมานะทุกคน มา ตอนนี้เราอัปเกรดเมืองแล้ว ก็คือเมืองเราตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ เอ่อ กำลังเติบโตมากขึ้น เราความต้องการในการปลดล็อก เขาเรียกว่าไง ปลดล็อกสถานีตำรวจสถานีดับเพลิงตามไอคอนข้างล่างเนี่ย มันก็ต้องเกิดมากขึ้นใช่ไหมทุกคน โอเค ตอนนี้ผมจะสร้างเป็นสถานีดับเพลิงก่อนแล้วกัน ความเสี่ยงในการ เอ่อ ไฟที่จะไหม้เนี่ย ก็ตามสีนี้เลยนะทุกคน ถ้าสีแดงเนี่ย ความเสี่ยงก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ผมจะสร้างต่อกันตรงนี้แล้วกัน โอเค เมื่อสร้างแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน มันก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เวลามีเกิดเหตุดับเพลิงเนี่ย รถดับเพลิงก็สามารถไปได้ไวและรวดเร็วนะ โอ้ย ตรงนี้ หืม ความต้องการน้ำ เราไม่ต้องสร้างไอ้อันนี้เยอะแยะนะครับทุกคน เพราะว่าเราก็แค่สร้างอันนี้ก็พอนะ อ่ะ แค่นี้พอ ให้มันครอบคลุมนะครับผม ตอนนี้น้ำ ทำไมน้ำมันยังไม่ไปอ่ะ โอเค น้ำไปละ แต่ตอนนี้คือพลังงานไฟฟ้าของเราเริ่มไม่พอแล้วนะครับทุกคน เราก็ถ้าใครยังไม่มีเงินสร้างเพิ่มเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ย มาดูตรงนี้ก่อนว่าใช้เกินไปขนาดไหน ความต้องการที่เรามีตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับทุกคน ใช่ไหม เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้คนมันก็ใช้เกินนะ ให้เราเนี่ยเพิ่มค่าไฟ ตอนนี้เอ่อกราฟข้างล่างของเราเนี่ยเงินกำลังลดใช่ไหมทุกคน ให้เราเพิ่มค่าไฟจากตรงนี้นะครับ รูปเงิน ก็เพิ่มไปสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็พอ เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ ปรับกราฟแค่ตรงนี้พอนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็ผมแนะนำให้ปรับอย่าเกินสิบสองนะครับทุกคน ถ้าปรับเกินสิบสองเนี่ย ทุกคนก็จะบ่นนะ โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่การแก้ปัญหาระยะยาวนะครับทุกคน มันก็เป็นระยะสั้นๆ โอเค การศึกษาของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยมาก เดี๋ยวเราไปสร้างโรงงานไฟฟ้าก่อนดีกว่า การสร้าง เอ่อ โรงงานไฟฟ้านั้นเนี่ย ก็ทำให้แบบ เอ่อ ค่าเงินเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ย มันบวกเหมือนกันนะครับทุกคน โอเค ผมจะสร้างไว้ก่อน สักสองอันนะ ตอนนี้เงินผมยังเหลืออยู่ โอเค ประชากรก็น่าจะต้องการไฟฟ้าน้อยลงนะ โอเค ทยอยหายละ อ่า ตอนนี้เมืองเราก็เริ่มที่จะ ขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมขายเสาไฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับทุกคน เอาไว้เป็นพื้นที่สร้างเมืองดีกว่า ถนนเพื่อประหยัดพื้นที่ ถ้าสร้างไปอย่างนี้มันก็ จะรกๆไปนะ เอาไว้ต่อยอดในอนาคตดีกว่า อ่ะ สร้างประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ความต้องการก็ที่จะค่อนข้างสูง อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการแบบ boost power นะครับทุกคน ก็คือถ้าเรากดอันนี้ทุกคนก็จะใช้ไฟฟ้าที่จะค่อนข้างเยอะ ใช้น้ำเยอะนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ผมจะเอาไว้อธิบายทีหลังแล้วกัน ยังไม่จำเป็นต้องกดนะครับทุกคน อ่ะ ผมอธิบายเล็กๆสั้นๆก่อนว่าการตั้งหม้อน้ำไอ้เนี่ย เอ่อ อาคารเนี่ยมันจะสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมานะทุกคน ให้เวลาทุกคนตั้งเนี่ยก็อย่าไปตั้งในพื้นที่สีดำนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่สารกัมมันตรังสีนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมสร้าง เอ่อ โรงเรียนก่อนแล้วกัน โอเค ตรงนี้แล้วกัน ทุกคนแฮปปี้ การเล่นเกมนี้ผมก็บอกได้แค่ว่าทุกคนต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นไปกับมันแล้วก็จะเพลินนะ ไอ้ตรงโลกตรงนี้ก็คือเป็นการที่ให้เราเนี่ยขยายพื้นที่เมืองนะว่าเราจะสามารถสร้างไปตรงไหนได้บ้าง แต่ตอนนี้ก็ผมจะยังไม่ขยายแล้วกันนะครับทุกคน เออ บอกก่อนเลยนะครับว่ายิ่งเราสร้างเยอะเนี่ย เช่นสมมติว่าเราสร้าง เอ่อ เอาเป็น เอ่อ สมมติสร้างเป็น อ่ะ ลง เอาเป็นโรงพยาบาลเยอะแล้วกัน เมื่อทุกคนสร้างหลายๆอันใช่ไหมแบบขยายเมืองใหญ่ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ให้ทุกคนมาปรับไปที่ budget ตรงนี้นะครับ budget อ่ะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ให้ทุกคนเนี่ยปรับ เอ่อ โรงพยาบาลเนี่ยค่อยๆลดมาทีละนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเป็น เก้าแปด เก้าเจ็ด นะ ตามความเหมาะสมนะ แต่อย่าปรับเยอะเกินไปนะครับทุกคน เพราะว่าเนื่องจาก เอ่อ เศรษฐกิจมันก็จะตอนนี้เงินเรากำลังลบนะ ตอนนี้เรามีสถานีขยะหนึ่งแห่ง สถานีพยาบาลหนึ่งแห่ง โอเค สถานีดับเพลิงหนึ่งแห่ง ตำรวจควบคุมหนึ่งแห่ง นะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะ เดี๋ยวผมสร้าง เอ่อ น้ำเพิ่มก่อน ตรงนี้ รู้สึกว่าจะขาดน้ำ โอเค เมื่อเงินตรงนี้เรากำลังลดเนี่ย ก็อย่างที่ผมแนะนำไปประมาณช่วงกลางๆคลิปนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างไปเลยนะครับทุกคน โอเค ผมก็ ทำคลิปนะ อาจจะแบบไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ นะ ความต้องการของหมู่บ้านคนเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องสร้างตามไปนะครับ อ่า โอเค ถนนจริงๆก็ยังไม่ต้องสร้างเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของเมืองผมมันก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ถึงกับขั้นที่จะแพงมากนะ อ่ะเงินตอนนี้เราก็กำลังขึ้นละ แต่ว่าตรงนี้เราขาดน้ำนะทุกคน เดี๋ยวจะต่อน้ำไปเลย อ่ะเอาให้ควบคุมให้หมด โอเค ควบคุมเรียบร้อย แล้วก็ย่านการค้าทุกคนก็ต้องการย่านการค้าเราก็ต้อง อ่ะตอนนี้ก็เมืองปลดล็อกไปที่เรื่อยๆแล้วนะ คนต้องการย่านการค้าสร้างไปเลย ย่านการค้าผมเอาเป็นเอ่อ ตรงนี้แล้วกันนะ คิดไม่ออกผมเอาประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ โอ้โห มีโจร ตำรวจควบคุมไหมเนี่ย อ่ะ ตำรวจควบคุมอยู่นะ ก็ มันก็ยังควบคุมอยู่นะ ก็เดี๋ยวรอให้ตำรวจเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกัน เฮ้ย หรือว่าเรายังไม่สร้างนะ เราน่าจะยังไม่สร้างนะ ใช่ไหม อ่ะ โอเค หรือว่าเราสร้างไปแล้ว อ๋อ โอเคนี่ เรายังไม่สร้างสถานีตำรวจนะทุกคน ผมก็ลืมเลยนะครับ เมืองเราตอนนี้ก็ เอ่อ ตรงนี้บัตเก็ตก็น่าจะลดไป พยายามลด แล้วก็สร้างความต้องการของเมือง อ่า เป็นตรงนี้ โอเค เพราะว่าสีส้มตรงนี้มันมากขึ้นนะครับ มันเป็นการเลี้ยง อ่า เลี้ยง เขาเรียกว่าอะไร ค่าเศรษฐกิจของเมืองเนี่ย ให้มันอยู่คงที่หรือเพิ่มมากขึ้น เห็นไหม พอผมสร้างไปปุ๊บ เศรษฐกิจของเมืองก็กำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็ให้เป็นการเลี้ยงประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ความต้องการของบ้านคนเราก็จะสร้างไปทีละนิดนะทุกคน เป็นเกมที่ต้อง เอ่อ ใจเย็นมากๆ อ่า อันนี้มีอะไรปลดล็อกไหม อ่ะ ตรงนี้ก็ เป็นสถานที่ที่ เอ่อ ไว้ตกแต่งบ้านเมืองนะครับผม ยิ่งเราตกแต่งเยอะ ก็ไม่ต้องเชิงคำว่าเยอะดิ แบบให้พื้นที่สีเขียวมันครอบคลุมอ่ะ เออ สร้างบริเวณไหน บริเวณนั้นก็จะมีการเหมือนอัปเกรดเลเวล อัปเกรด เอ่อ เขาเรียกอะไรวะ ค่าโฉนดที่ดินเพิ่มมากขึ้น แต่อย่างเช่นสร้างในโซนที่มีตึกสูงๆอะไรอย่างนี้ก็ตึกมันก็จะอัปเกรดให้แบบความสวยงามเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะ อ่ะ แต่ผมจะสร้างไว้เป็น เอ่อ ที่ไม่ต้องเวนที่ดินคนอื่นใช่ไหม เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน หมู่บ้านคนจะได้แฮปปี้ด้วย ขอโทษนะที่ต้องเวน อ่า สองหลังนี้คืน จริงๆก็ไม่จำเป็นนะทุกคน โอเค อนุสาวรีย์ใจกลางเมือง สวยๆ อ่ะ พอสร้างแล้วก็ ลดลงเลยนะทุกคน ความต้องการของบ้านคนก็กับไฟฟ้าก็ค่อนข้างที่จะมากนะ ก็เราจะสร้างไปก่อน อ่ะ ไฟฟ้าขาด ตอนนี้เศรษฐกิจเมืองเราก็ยังไม่ถึงกับขั้นวิกฤตนะ เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ในการเพิ่มไปก่อน พลังงานไฟฟ้า เขตสีส้มๆนี่คือความเสียงดังนะครับทุกคน ถ้าเราสร้างใกล้สร้างใกล้บ้านคนเนี่ย เอ่อ หมู่บ้านก็จะไม่ค่อยแฮปปี้นะ คนก็จะหนวกหูกันนะครับผม ก็แนะนำให้สร้างแบบเขาเรียกว่าไงห่างๆกันไว้ดีกว่า อ่า เอ่อ โซนอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้สร้างเพื่อแบบกระจัดกระจายทั่วเมืองนะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นมลพิษนะครับ ตอน ตอนนี้ตรงนี้รถค่อนข้างที่จะติดแล้วอะเออ อ่ะ เช็คก่อน อ้าว ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีแดง เดี๋ยวผมจะอัปเกรดถนนแล้วกันนะทุกคน อ่า ตอนนี้ยังอัปเกรดได้ไม่เยอะใช่ไหม โอเค อัปเกรดก็กดตรงเครื่องหมายหัวใจตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นอันนั้นอยู่แล้ว โอเค ทำการทำให้รถติดเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนผังเมืองของเราด้วยนะครับผม อ่า อ่ะ ดู มาดูสภาพพื้นผิวเมืองก่อน ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ อ่ะ แล้วแต่เราว่าเราจะออกแบบยังไง อ่า แต่ว่าหมอกควันอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมาไง อ่ะ เราลองมาดูเมืองที่เราสร้างกันดีกว่า อ่า อันนี้ผมเร่งความเร็วอยู่ที่คูณสามนะครับทุกคน คนอะไรก็จะวิ่งเร็วกันหน่อยนิดนึง ไป ตอนนี้ประชากรของเรา อ่า กำลังต้องการถนนนะ เอ้ย ไม่ใช่ต้องการถนน ต้องการ เอ่อ พื้นที่ในการสร้างบ้านนะครับทุกคน โอเค โอ้ ต่อไม่ได้ แปลว่าผมวางพื้น พื้นที่เมือง อ่า ไม่ตรงกันนะฮะ ประมาณนี้ก่อน วางตรงนี้ก็จะไปชนไปทับกับคนอื่นนะ โอ้โห ผมวางพื้นผิวเมืองผิดอ่ะ อ่ะ ไม่สวย ก็ไม่เป็นไร วางพื้นที่บ้านคนไปก่อน ตรงกลางนี้ผมจะเอาเป็นพวก เอ่อ โรงเรียนอะไรไว้แล้วกันนะ อ่ะ สถานีดับเพลิง อ่ะ มาดูในกรณีที่เรา เอ่อ สร้างพื้น เอ่อ สถานีดับเพลิงเพิ่มนะ ทุกคน ก็ตรงนี้เป็นสีแดงใช่ไหม ตรงนี้มีจุดหนึ่งมันควบคุมถึงแค่ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสร้างเพิ่มอีกจุดหนึ่งตรงนี้แล้วกัน โอเค เมื่อเราสร้างแล้วเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เอ่อ ไม่ใช่สถานีดับเพลิงนี่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมสร้างอะไรไปนะ อ่ะสถานีดับเพลิง โอ้โห ลืมนะทุกคน ก็ให้เราเนี่ยมาลดค่าใช้จ่าย เอ่อตรงนี้นะครับทุกคน แต่ว่าจริงๆดับเพลิงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ลดนะทุกคน ตอนนี้เศรษฐกิจเราก็กำลังฟื้นฟูนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้ คลิปนี้ผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าใครแบบสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปไว้ได้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาตอบกลับแล้วก็ทำคลิปอธิบายทุกคนนะ อืม ถ้าทุกคนอยากอัปเกรดถนนเนี่ยถนนสามารถอัปเกรดได้นะทุกคน อ่า ให้ทุกคนกดมาที่ถนนแล้วกด เอ่อ เครื่องหมายเหมือนเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะ แล้วทุกคนก็สามารถอัปเกรดถนนได้เลย แต่ว่า อ่ะ ไปกดที่ถนนก่อนเห็นไหม แล้วทุกคนก็กดเมาส์คลิกลากยาวได้เลยนะครับผม มันก็จะอัปเกรดถนนเอง ตอนนี้ก็เศรษฐกิจของเมืองก็กำลังลดนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก นี่นะ ความต้องการทั้ง หมู่บ้านคน ย่านการค้า แล้วก็ย่านโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องการที่ค่อนข้างกำลังจะสูงนะ ถ้าใครอยากให้เอ่อพวกนี้ลดเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปสร้างเพื่อที่จะเอ่อลดความต้องการลงไปนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจจะค่อนข้างดีเลย โอเค คลิปนี้ผมก็สอนไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ